พระองค์หญิงสิริวัณวรี ทรงพระสิริโฉมงดงาม ฉลองพระองค์ในชุดไทย เผยพระฉายาลักษณ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ ฉลองพระองค์ในชุดไทย ทรงพระสิริโฉมงามสง่า เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ในอินสตาแกรมของฟูกภูวษาพรธรรมฉัตร ช่างแต่งหน้าชื่อดังได้มีการเผยแพร่พระฉายาลักษณ์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ ฉลองพระองค์ในชุดไทย ทรงพระสิริโฉมงดงาม ได้ทรงเสด็จเป็นเพื่อนเจ้าสาว สำหรับพิธีมงคลสมรสพระสหาย ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ล กรุงเทพมหานคร ในฉลองพระองค์ชุดไทย ทรงให้ความเป็นกันเอง และทรงงดงามในทุกพระอิริยาบถ
ใครมีไฟ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ